คุณตุ๊ก คุณตุ๊กก็กำลังกินมันก็กำลังกินข้าวเนาะ อ๋อ กำลังทำอ๋อ ผัดกะเพราเหมือนกัน นั่นแน่คุณตุ๊ก แม่นก็ ตะกี้ป้าตีนึกว่าป้าตีเออคุณตุ๊กไปทานข้าวเนี่ยป้าตี ตุ๊กทำอาหารเสร็จแล้วเจ้าผัดกะเพราว้าว บะแม่นข้าวสวยฮ้อนๆนะโอ้ยมีความสุขแม่นแล้วเจ้าคุณตุ๊กทานทานให้ อร่อยเจ้าทานให้อร่อยเจริญอาหารคุณตุ๊กผัดกะเพราเหมือนกันมันก็ แต่แต่บ้านคุณตุ๊กใส่กะเพรามันก็บ้านป้าตีบ่มีกะเพราใส่อ่ะ <laughs> มันป้าตีบ่มีกะเพราใส่คุณตุ๊ก <laughs> บ่ได้ใส่กะเพราวันเนี้ย <laughs> บ่ใส่ก็ได้เนาะคุณตุ๊กเนาะ บ่ใส่ก็ได้เนาะตามมีตามเกิดชีวิตเอ่อคนต่างแดนก็อย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ชีวิตคนต่างแดนนี่ป้าตีจะใส่อ่า จะเพิ่มมะเขือส้มเจ้า ตัวนี้จะเพิ่มมะเขือส้มเจ้า ข้าวผัด เพิ่มมะเขือส้ม แล้วก็จะได้กินข้าวมากินข้าวด้วยกันเจ้าเจริญอาหารคุณตุ๊กเจริญอาหารเจ้าว้าว ของคุณตุ๊ก ของคุณตุ๊กน่าจะล้ำกว่าของป้าตีมันก็ <laughs> ผัดกะเพรา ใจตรงกันเลยคุณตุ๊กเนาะ วันนี้ป้าตีกับคุณตุ๊กใจตรงกันเลย <laughs> เจ้า ทำให้ลูกบ่าวทานเจ้า คุณพล อย่างก็ เสียดายเอ่อบ่ได้ลงคลิป ว้าวป้าตีก็ลืมเลย <laughs> ป้าตีมัวมัวแต่คุยพอพอคุณตุ๊กบอกป้าตีนึกได้เลย <laughs> ป้าตีลืมเลยคุณตุ๊ก <laughs> โอ้เสียดายเนาะ ป้าตีมัวแต่มัวแต่คุยมัวแต่ทำเนาะบ่ได้ลงเจ้า เหมือนกันคุณตุ๊กเหมือนกัน เหมือนกันเลยเจ้า โอ้ คุณตุ๊กน่าจะบอกตะเกียบ น่ะ เมนูข้าวผัดเหรอครับเจ้าข้าวผัดข้าวผัดกุ้งเจ้า ป้าตีเพิ่มมาเพิ่มบักกะส้มเจ้าข้าวผัดกุ้งกุ้งตัวใหญ่ๆเจ้าโอ้ตัวใหญ่ๆเลย ข้าวผัดกุ้ง ใส่บรอกโคลีเจ้า ป้าตีก็จะใส่บะเขือส้มแล้วก็จะแค่แบบอุ่นเขาเดี๋ยวให้ลูกๆลงมากินเจ้า ชีวิตคนต่างแดนอย่างเงี้ยเนาะ พอลูกหิวเขาก็ต้องทำให้เขาเจ้า เขาอยากกินอาหารไทย เพราะเขาเขาก็ทำบ่เป็นเนาะ มีแต่ลูกบ่าวเจ้าบ่มีลูกสาว มีแต่ผู้ชาย โอ้ล่วงล่วงล่วง เก็บใส่เหมือนเดิม <laughs> ว้าว ตาแซ่บแม่นก็เจ้า ทางนี่อ่ะก็ตาม ตามมีตามเกิดเหมือนกัน แม่นก็คุณตุ๊กแม่นก็ <laughs> ทานทานให้อร่อยเจ้า ใจกะเพราซอสสำเร็จ <laughs> ฮิฮิ เพราะว่าป้าตีเป็นคนน่ะอย่างก็ เอ่อ แบบว่าถ้ากะเพราที่สำเร็จอ่ะ เขาจะมีอะอย่างก็เอ่อ เปิ้นฮ้องอย่างก็ ตัวกันบูดนัก ตัวกันบูดนักเจ้า เดี๋ยววันไหนป้าตีจะจะไปกาดแถมกำจะทำเป็นทำเป็นกะเพราป้าตีขอเก็บหน่อยนะเจ้า เพราะว่า เป็นคน คนอย่างเงี้ยเจ้าทำตัวเก็บตัวเนาะทำตัวเก็บตัวเนี่ยสุกแล้วเจ้ามากินด้วยกันเจ้า จะได้ตักให้ลูกๆแล้วเจ้า ว้าว <laughs>